ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กักตัวอยู่บ้าน เราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของแรดิชกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเอาไปทำเมนูอะไร ไปดูกันครับ ว่ามันโตขนาดไหน อันนี้ก็ต้นแรดิชนะครับ นี่นะครับ อายุได้สองเดือนแล้วครับ นี่ก็หัวแรก ตรงนี้ก็ไม่งามครับ นี่ก็หัวแรก หนึ่งอัน ต้นเขาจะมีหนามหน่อยนะครับ เล็กๆ อันนี้เสียไป นี่ก็เสียนี่หัวที่สอง นี่หัวเล็ก ก็มีหัวใหญ่หัวหนึ่งครับ นี่ครับ เอาเอาแค่หัวอย่างเดียว มาดูกระถางนี้ครับ กระถางนี้งามหน่อยนี่กระถางนี้ดินดีครับ ผมก็ไม่รู้ว่าต้นเขากินได้ไหมนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับ นี่ก็อีกหัวหนึ่งครับ นี่แหละครับ สูตรดินหมัก นี่ครับ อันนี้โดนน้ำจน โตจนฉีกเลยครับนี่ นี่ครับก็มี อันนี้สวยสุด ที่เหลือก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เรามาดูกัน ทำอะไรต่อครับ